ก็ช่วงเย็นๆนะครับเย็นๆของวันนี้ก็ยังมีแดดนิดหน่อยนะครับแดดอาจจะส่องหน้านิดนึง วันนี้มีการทดลองอีกแล้ว นะครับ ทดลองจากความคิดที่ รถคันหนึ่งเนี่ย ในเมื่อผมเป็นช่าง นะครับ เกียร์ก็ซ่อมแล้วเครื่องยนต์ก็ซ่อมแล้วแอร์ระบบแก๊สต่างๆทำหมดแล้ว นะครับ แต่คราวนี้ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งที่ กำลังมีความคิด นะครับกำลังมีความคิดอยากให้อีกหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างตรงนี้ ดีไปด้วย นะครับคืออะไรในรถยนต์เดี๋ยวไปดูกัน นะครับก็คือสิ่งนี้ นะครับ สิ่งนี้เรียกว่าอะไรหลายๆคนจะรู้จัก นะครับสิ่งนี้คือเฟืองท้าย เฟืองท้ายมีหน้าที่ นะครับเฟืองท้ายมีหน้าที่ แบกรับน้ำหนัก แบกรับแรงกระชาก นะครับ แล้วก็ มีหน้าที่ พาล้อหลังขับเคลื่อน นะครับจะมองเห็นว่าเฟืองท้ายมีทั้งเฟืองเดือยหมู มีทั้งเฟืองดอกจอกมีทั้งชุดวงของเฟืองท้าย นะครับหรือหลายๆคนก็จะเรียกว่าชุดบายสีชุดเดือยหมู นะครับซึ่งจะอยู่เป็นองค์ประกอบของเฟืองท้าย แต่คราวนี้ คนใช้รถเราจริงๆเนี่ย นะครับความสำคัญที่จะ ให้กับเฟืองท้ายเนี่ยไม่ค่อยมีกัน นะครับแม้แต่การ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายบางคนยังไม่รู้เลยนะครับว่า น้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยจริงๆต้องเปลี่ยนทุกๆกี่หมื่นกิโลเมตร นะครับเฟืองท้ายกรณีไม่มีน้ำมันเฟืองท้าย รถจะวิ่งได้ไหมวิ่งได้ นะครับวิ่งได้แต่คราวนี้ด้านในตรงเดือยหมูตรงโน้นนะครับ มันจะมีลูกปืนอยู่ กรณีไม่มีน้ำมันหล่อเลี้ยงลูกปืนแตกแน่ ลูกปืนแตกแน่แล้วเกิดอะไรนะครับเกิดฟันเฟืองเดือยหมูกับฟันบายสี กับชุดเฟืองท้ายตรงเนี้ย นะเกิดการขบกัน ไม่ได้ตำแหน่ง สรุปเป็นไงเฟืองท้ายพัง เฟืองท้ายพังเป็นยังไงนะครับเสียเงินหมื่น วันนี้ความสำคัญของเฟืองท้ายที่ ไม่ค่อยมีคนพูดถึงกันเลย นะครับถ้าเราจะดูแลรักษาเฟืองท้ายเราจะบำรุงเฟืองท้ายเราทำยังไง นะครับ ถ่ายน้ำมัน เป็นสิ่งที่ถูกต้อง นะครับน้ำมันเนี่ยอย่างเช่นน้ำมัน เบอร์นี้นะครับ 85W 140นี่คือน้ำมันเฟืองท้ายที่เราใช้กันทั่วไป นะนี่ผมขอยกตัวอย่างหนึ่งยี่ห้อมานะครับ ซึ่งเบอร์ standard ก็คือ140นี่คือค่าความหนืด นะครับ แต่คราวนี้สิ่งที่ผมจะพูดวันนี้ นะครับ มันจะดีกว่าไหมถ้าเรามีอะไรที่จะไปใส่เสริม ประสิทธิภาพของน้ำมันเฟืองท้ายที่เราใช้กันโดยปกติ เบอร์140เนี่ย นะครับมันจะดีกว่าไหมถ้ามีอะไรไปเสริมหรือไปสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเฟืองท้าย ในขณะที่เราขับรถเร็วๆนะครับ วันนี้ผมจึงได้จัดหาได้สร้างขึ้นมานะครับกับเครื่องทดสอบเฟืองท้ายตรงเนี้ย นะด้วยกลไกของการปั่นระบบ นะครับ ระบบการจำลองการทำงานของเฟืองท้าย เนี่ยนะครับ การจำลองของเฟืองท้ายในลักษณะการหมุนแบบนี้ โดยการสร้างเครื่องเพื่อจำลองนะครับแล้วก็ทดสอบ เพราะอย่างที่รู้นะครับผมเป็นคนชอบทดสอบอยู่แล้ว ในเรื่องของคำว่าก่อนที่จะให้ FC ใช้เนี่ยเราจะต้องทดสอบ ช่างเองจะต้องเป็นผู้ทดสอบ นะครับด้วยเครื่องจำลองเนี่ย ในเรื่องของการเทสระบบเฟืองท้าย นะครับโดยเครื่องจำลองการปั่นล้อการปั่นกลไกตรงนี้ นะจะมองเห็นกันใกล้ๆนะครับว่าเราจะทดลอง วิธีการหมุนของเฟืองท้ายโดยชนิดที่มีน้ำมันเฟืองท้าย ปกติอย่างที่เราเคยใช้กัน นะครับ แล้วกับการที่ วันนี้ ถ้าเรามีอะไรดีๆสักอย่างหนึ่งนะครับขวดนี้เป็นขวดทดสอบขวดทดลอง นะครับที่กำลังสั่งผลิตออกมา ด้วยแบรนด์ผลิตภัณฑ์ของ EZI Q FIT นะครับขวดสีดำๆแบบนี้แหละ ตอนนี้เป็นตัวทดสอบนะครับที่โรงงานพิรมาศ ส่งมาให้ผมทดสอบ ตัวนี้ไม่ใช่น้ำมันเฟืองน้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายเหมือนตัวนี้ นะครับน้ำมันเฟืองท้ายเราจะใช้น้ำมันโดยทั่วไปขายในท้องตลาด นะครับทั่วไปขายท้องตลาดเราก็จะใช้น้ำมันตัวเดิมแต่ ข้อดีคือ เราจะมีอะไรมาเสริม ในน้ำมันเฟืองท้ายให้มันดีกว่าเฟืองท้ายปกติในท้องตลาด นะครับขนาด250 ซีซีแต่วันนี้เราไม่ต้องใช้เยอะ นะครับเดี๋ยวไปดูไปชมวิธีการทดสอบกัน มาเริ่มกระบวนการทดสอบกันนะครับจากน้ำมันปกติ เบอร์140นี้แหละ อันนี้ไม่ใหม่นะครับ เปิดฝากัน ก็ขออนุญาตนะครับที่จะไม่ เอ่ยยี่ห้อ นะครับ จะให้ดูแต่เฉพาะเบอร์ตรงนี้ นะครับเบอร์140มา แกะฝา นะครับเดี๋ยวเราจะเทน้ำมันตัวนี้ใส่ในแก้ว นะครับในแก้วตรงนี้ ใส่เข้าไปอย่างละ2แก้ว เพื่อให้ปริมาณมันใกล้เคียงกัน นะครับ1แก้ว นี่เป็นน้ำมันเฟืองท้ายเบอร์140 4แก้ว นะครับ แล้ว ตัวนี้เป็นน้ำมันเฟืองท้ายที่เราได้มาทดสอบวันนี้ นะครับเป็นของผลิตภัณฑ์ Easy เปิดฝาขวดเหมือนกัน นะครับเทใส่จะเป็นสีแดง ครับตัวนี้จะเป็นสีแดง อ่ะ1แก้วก่อนแล้วกัน นะครับ คราวนี้วิธีการทดสอบ เราจะนำน้ำมันน้ำมันเฟืองท้ายเปล่าๆ น้ำมันเฟืองท้ายเปล่าๆนะครับเทเข้าไปในช่องนี้เพื่อทดสอบ1แก้ว ช่องละ2แก้ว2แก้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นออนนะครับน่าจะเป็นประมาณ1ออนแก้วละ1ออน ช่องละ2แก้วใส่เท่าๆกัน ช่องละ2แก้วใส่เท่าๆกัน นะครับ ขออนุญาตเก็บตรงนี้ก่อน นะครับ จากนั้นเรามาปั่นดู นะครับปั่นดูว่า น้ำมัน นะครับเฟืองท้ายเปล่าๆ จะเป็นอย่างไรในการปั่นของระบบเฟือง นะครับ จะมองเห็นว่าในขณะที่เราวิ่งรถเนี้ยหรือรถวิ่งนะครับ น้ำมัน น้ำมันเฟืองท้ายที่เราใช้เนี่ย ก็จะถูกหล่อเลี้ยงในระบบฟันเฟือง นะครับแต่ถ้ามีฟันเฟืองอยู่ในระดับที่สูง น้ำมันเฟืองท้ายปกติ จะไม่สามารถขึ้นไปอยู่ที่สูงได้นะครับก็จะถูกหล่อเลี้ยงในระบบที่ต่ำที่สุดแบบนี้ แต่ถ้าวันนี้ นะครับวันนี้ เรามีอะไรดีๆสารเสริมดีๆ ที่จะเทใส่เข้าไปใน น้ำมันเฟืองท้ายแบบเดิมๆนะครับสมมุติ นะเราเอาขวดเนี้ยนะครับ ที่ตวงเมื่อสักครู่สีแดงๆ เทเข้าไปใส่ในช่องนี้ นะครับแล้วดูกันว่าประสิทธิภาพจะเป็นยังไง นะครับจะมองเห็นว่า น้ำมัน ที่ใส่สารเสริมของเฟืองท้ายเนี่ย นะจะถูกอุ้มขึ้นมาอยู่ในที่สูง นะครับเฟืองตัวบนสุด จะอุ้มน้ำมันขึ้นมาหล่อเลี้ยง ได้ถึงเฟืองตัวบนที่สุด นะครับ เฟืองด้านนี้ น้ำมัน จะอยู่ที่เดิม นะครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่า น้ำมันไม่เท่ากันหรือเปล่าจำนวนแก้วไม่เท่ากันหรือเปล่า นะครับทำไมขึ้นที่สูงได้ เอาฝั่งนี้เติมเพิ่มอีก นะครับให้ปริมาณมันเท่ากันข้างละ3แก้วเท่ากัน นะครับข้างละ3แก้วเท่ากัน แต่คราวนี้ปรากฏว่ายังไง นะครับ ฝั่งที่เราเติมสารเสริมเนี่ย นะครับจะถูก อุ้มน้ำมันขึ้นสูง ถึงฟันเฟืองตัวสุดท้าย ที่ระดับสูงที่สุด เนี่ยนะครับ มองเห็นกันชัดๆว่าประสิทธิภาพของสารเสริมเนี่ย ถ้าเราใส่ในเฟืองท้ายแล้วน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ย นะครับถูกอุ้มไปอยู่ในที่สูงที่สุดแล้วเฟืองตัวที่สูงที่สุดตัวเนี้ย มันก็จะถูกปกป้องถูกการหล่อเลี้ยงด้วย น้ำมันเฟืองท้าย โอกาสที่ลูกปืนโอกาสที่ เฟืองจะแตกจะบิ่นจะสึกหรอ มันก็มีน้อย นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบว่าถ้าน้ำมัน เฟืองท้ายมันแห้งหรือมันมีน้อย มันจะเป็นยังไง คราวนี้นะครับ สมมติว่าเราจะเอาน้ำมันเนี่ยเททิ้ง ยกตัวอย่างว่าน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยมันรั่วมันแห้งหมด นะครับเราจะเททิ้งเข้าในภาชนะ อันนี้เททิ้งหมดแล้วนะครับ กรณี น้ำมันเฟืองท้ายเรารั่วน้ำมันเฟืองท้ายเรามีน้อย นะครับการที่เราใส่สาร เสริม ปกป้องในเรื่องของ เฟืองท้ายเราเนี้ย มันจะเป็นยังไง นะครับมาดูกันหันกล้องนิดหนึ่งมาดูตามกัน นะครับฝั่งที่ออกสีแดงเล็กๆเป็นฝั่งที่มีสารเสริม นะครับฝั่งที่เป็นสีเหลือง จะเป็นฝั่งที่มีน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย อย่างเดียว นะครับมาดูกันนะครับเดี๋ยวมาเปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่ง เช็ดผ้านิดหนึ่งนะครับอาจจะมองกันไม่ชัด มาเปิดเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับ กรณีไม่มีน้ำมันละ แต่เฟืองท้ายยังต้องหมุนต่อไป นะครับเปิดเครื่อง เห็นไหมครับ กรณีน้ำมันแห้งหรือน้ำมันมีน้อย ในฝั่งที่มีสารเสริมเนี่ย จะมองเห็นว่ายังเป็นใยอยู่ นะครับยังเป็นใยอยู่ ซึ่งในสารเสริม ตัวนี้ นะครับจะมีการปกป้องและก็สร้างใยที่ยังพยายามทาในส่วนของ น้ำมันส่วนที่เหลือ ซึ่ง การปกป้องก็ยังมีอยู่ นะครับให้ดูกันใกล้ๆ นะครับจะมองเห็นว่าเฟืองท้ายเนี่ยยังได้รับการปกป้อง ในขณะที่เราไม่มีน้ำมันละ เนี่ยนะครับฝั่งนี้ไม่มีน้ำมันจะเป็นแต่เฟือง น้ำมันเฟืองท้ายปกติธรรมดา ฝั่งนี้ มีน้ำมันเสริม นะครับธรรมดา ฝั่งนี้ มีน้ำมันเสริม นะครับแล้วถ้าเราใส่เพิ่มไปอีกนิดนึง นะใส่ในปริมาณที่มากขึ้นจะเป็นยังไงนะครับ นี่ นะครับกรณีเราใส่ทั้งสองฝั่ง อะไรจะเกิดขึ้น เนี่ยนะครับการปกป้องก็ได้รับกันทั้งสองฝั่ง เห็นไหมครับนี่คือข้อดีของการที่เรา จะใส่สารเสริม หรือจะใส่เพิ่มในเฟืองท้ายสิ่งที่ เจ้าของรถ สิ่งที่ผู้ใช้รถ ไม่ได้สนใจ นะครับและไม่ได้ดูแลกันอย่างจริงจัง วันนี้นะครับกับเครื่องทดสอบตรงนี้แล้วก็ สารเสริมเฟืองท้ายตรงนี้นะครับกำลังจะคลอดกำลังจะผลิต ออกมาให้ FC แฟนเพจของ TPR ได้ใช้กัน นะครับ โดยวิธีการทดลองแบบบ้านๆตรงนี้ นะครับในฐานะที่พวกเราเป็นช่าง สิ่งที่ดีที่สุดตรงนี้ก็จะนำมาเสนอให้ กับเจ้าของรถแล้วก็เจ้าของเฟืองท้ายในหลายๆรุ่น จากนี้ไปนะครับการบำรุงเฟืองท้ายจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป นะครับเร็วๆนี้ได้พบและได้ใช้กันที่ PR แน่นอนนะครับที่ TPR Auto Service กับชุด เสริมเฟืองท้ายตรงนี้ นะครับที่กำลังทดสอบอยู่ตรงนี้ เนี่ยนะครับ นี่คือประโยชน์ ที่ทุกคนต้องรู้และทุกคนต้องได้รับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับการทดลองตรงนี้ นะในฐานะที่เราเป็นช่าง นะครับก่อนที่ผมจะบอกให้ใครใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนเนี่ย สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการทดสอบ นะกับการทดสอบซึ่งจะต้องเห็นกับตา นะครับนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับการทดสอบผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง จากโรงงานที่ผลิตบอกว่ามาจาก NASA มาจาก USA มาจาก อะไรไม่รู้ แต่สินค้าตัวนี้ นะครับผลิตที่เมืองไทย ผลิตโดยพิรมาศ นะครับจัดจำหน่ายโดย TPR Auto เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ก่อนจะบอกว่าดีก่อนจะบอกว่าใช้ได้ มันต้องผ่านมือผมก่อน นะครับ มันต้องผ่านมือผมแล้วต้องผ่านการวิธีทดสอบตรงนี้ นะครับวิธีทดสอบเราสามารถทดสอบแบบบ้านๆสามารถทดสอบแบบให้เข้าใจได้ นะครับคุยทฤษฎีคุยหลักการเปิดหนังสือตำรามาคุยกัน อาจจะไม่รู้เรื่องนะครับแต่วันนี้มาเห็นวิธีการทดสอบตรงนี้ ทุกคนเข้าใจได้ นะครับของดีมันต้องพิสูจน์ได้ตรงนี้ นะครับ ก็วันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยว ผลิตภัณฑ์ตรงนี้อีกประมาณ1อาทิตย์จะได้นำออกมาใช้ ให้ได้ประโยชน์กับทุกคน นะครับ ก็ฝากไว้ได้เพียงเท่านี้วันนี้ผมเองชัยวัฒน์นะครับ ก็ต้องขอลากันก่อนในสำหรับการทดลองตรงนี้ ช่างต้องเป็นผู้พิสูจน์ นะครับลูกค้าต้องเป็นคนตัดสินใจเองตรงนี้ ขอบคุณครับ